ลั่นเลยลั่นเลย เมื่อกี้ว่าจะมาให้มันทันขึ้นนะไม่ไม่ทันเนี่ย เอ้า นาริโอติด โอ้เมื่อกี้จะมาให้ทันนะไม่ทันเลย
ตากุนเจียวเจอความรถไฟ
พัดลมนี่พ่อซี่เหรอ
เออพ่อโหไปนี่
โอ้ประตูหายหมดแล้ว ขับแรงเกินนะประตูหล่นหายหมดเลย
ตัวถอดไว้
ทีเด็ดทีเด็ด
ประตูนี่หายหมดเลย ขับแรงเกิน โอ้ตัดซิ่งหมดแล้ว อันนี้ประมาณกี่ตันนะเนี่ย ใส่ประมาณกี่ตันเนี่ย
สองพันสามพันนั่นแหละสองสามสองสอง
โอ้โห ใส่มันเยอะนะครับปีนี้
โอ้ยยายยายเรื่องติ๊ก
เฮ้ เต็กซิ่งครับ
อันนี้ใส่ตรงนี้
เน้นวิ่งงานนะคันนี้ เดี๋ยวจะปู้ให้ดูนะ
ไอ้น้องน่าจะเป็นยานองเลย
เทอร์โบ
เมียนส่งกี่
เอ๊ะ
โอ้เมื่อก่อนนี่ใส่ แค่ เท่าระแนงนะนี่เสริมระแนงไปอีกเอาสองชั้นแล้ว จากชั้นแรกนะเมื่อก่อนใส่แค่นี้ อันนี้เพิ่มมาอีกนี่เพิ่มมาอีกแล้วครับ เอาให้ทันใจวัยรุ่น
เลย
เกียร์ใหม่ทั้งหมดระบบใหม่ทั้งหมดนะ เราใหม่โอ้โห นี่
อ๋อ
โยชนวัยรุ่นเด้อนะ ไปแล้ว